ตลาดหลัก 8 นะครับ พามาเบิ่งอาหารนะครับเนอะ พามาเบิ่งอาหารที่ขายอยู่ตามตลาดหลัก 8 นะครับ แหล่งนี้เป็นแหล่งนักศึกษาหลายนะครับ จะมีอาหารหลากหลายเด้อพี่น้องเด้อ ผมพามาย่างเบิ่งเนาะ ครับ พามาย่างเบิ่ง ย่างเลาะ
ส่วนของไอ้ตั้งกับข้าวผัดพี่น้อง
ครับ อาหารนะครับ ของกินปรุงสุกนะครับ แถวนี้มีหลากหลายนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับเนาะ นะครับ อาหารเยอะแยะเลยครับ บักสาลี่ก็มีนะครับ นี่นะครับ โอ้ อยู่ตลาดหลัก 8 นะครับ ทางสะหวันนะเขตนะฮะ นี่ อันนี้เพิ่นก็ทั้งตำพร้อม ทั้งย่างพร้อมนะครับเนาะ เบิ่งแนวอยู่แนวกินเพิ่นนะครับเนาะ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับผม เบิ่งไข่ก็มี ปลาปิ้งก็มีนะครับ เขียด มีเบิดพี่น้องนะครับ นะครับ อันนี้เพิ่นก็ขายไก่ทอดนะครับเนาะ ไก่ทอด นะครับผม นะ ผู้ใดสนใจแนวกินแนวอยากนะครับเนาะ แถวนี้นะครับเด้อ บรรยากาศแคมทางนะครับเนาะ นี่ครับ กับบรรยากาศจังซี่ โอเคครับผม เดี๋ยวจังใดก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ <laughs> เดี๋ยวจังใดผมพามาเบิ่งต่อไปนะครับ นี่คือตลาดหลัก 8 ครับผม สะหวันนะเขต สปป.ลาว คลิปนี้สบายดีและสวัสดี ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ